สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ โคโรโบสูตรลับตำรับ dungeon นะครับอ่ะคลิปแรกดูผ่านๆแบบยังไม่ได้ดูข้อมูลเชิงลึกนะครับปรากฏว่าโอ้โหแย่ครับเรียกได้ว่า Ranger ดูค่อนข้างจะธรรมดามากๆครับไม่มี combo ด้วยครับส่วนเกียร์ถามว่าดีไหมเกียร์เน้นย้ำก่อนนะครับมีคนแจ้งมาแล้วนะครับว่า option เนี่ยใส่มาเป็นอัปเกรดธาตุเปลี่ยนไม่ได้ครับไม่เหมือนปืนฟองสบู่นะครับที่เขามี option อัปเกรดธาตุแม่นยำธาตุลดแร่ให้เปลี่ยนนะครับแต่นี่คือไม่มีให้เปลี่ยนก็จะไปเหมือน เครื่องประดับตกแต่งคริสต์มาสนะครับที่ option เดิมเป็นพลังชีวิตแล้วเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเปลี่ยนคือไม่สามารถหาค่าเดิมได้นะฉะนั้นเนี่ยใครเปิดได้เกียร์มืดนะครับอัปเกรดธาตุแล้วอยากใช้ห้ามเปลี่ยน option ตามนั้นเลยนะครับอ่านะครับก็ใครเปิดเกียร์ก็ ระวังนะระวังอย่าไปเปลี่ยนนะเปลี่ยนปุ๊บนี่คือไปเลยจบเลยครับก็ไม่รู้ว่าเกมจะอวยบอสมืดขนาดไหนนะครับอ่ะส่วนของ Ranger ครับพอไปดูข้อมูลแล้วแบบเฮ้ยมาขายทางนี้เหรอเออก็แปลกๆอยู่เหมือนกันครับเอา skill ครับกว้างสาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเรียกได้ว่า comeback ในรอบแบบน่าจะเกือบหกปีเพราะว่าตัวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเนี่ยล่าสุดน่าจะเป็นตัวลีน่าในรอบ Slayer อันนี้ผมไม่นับโซดานะเพราะว่าโซดาต้นฉบับมันมาจากแชมเปญมันก็เลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดนะครับส่วนตัวของไลออสนะครับ cooldown สี่วิเป็นน้องๆมายากลได้อยู่เหมือนกัน damage ทะลุกระเด็นอ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าข้อมูล Ranger พอดูแล้วแบบเอ้ยความน่าสนใจจะน่าสนใจมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตู้กาชานะครับตู้กาชานะครับก็เดี๋ยวเพิ่ม rate ตอนนี้เพิ่ม rate อยู่แต่ว่าคู่เทพนะครับจะเพิ่ม rate สี่ทุ่มคืนนี้นะอ่านะครับก็น่าจะเป็นอ่าไลออสกับมาซิลนะครับแล้วก็เกียร์เกียร์ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกียร์มืดนั่นแหละนะครับอ่ะขายอยากจัด Ranger เกียร์นะครับแพ็คน่าจะอัปเดตมาสี่ทุ่มครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเจน้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เติมเกมมากกว่าห้าปีปลอดภัยไว้ใจได้ครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS นะทางร้านไม่มีการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android คือถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby ครับก็ต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากกด Ruby ครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง ยู จี Phone อ่ะใครมีหลาย ไอ ดี ครับเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอนะก็สามารถที่จะสอบถามร้านค้าได้นะครับเล่นยังไงทำยังไงเกมไหนเล่นได้บ้างครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับจะเติมเกมนะครับหรือใช้บริการโปรแกรมจำลองก็ไปที่ร้านเจน้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วได้เลยนะครับ อ่ะดูข้อมูล Ranger กันนิดนึงนะครับคืออย่างที่บอกนะครับ step เบื้องต้นเราจะดูพื้นฐานก่อนแล้วก็ไปดูข้อมูลเชิงลึกว่าเกมจะขายอะไรเบื้องต้นถ้าสมมุติว่ามันดีมาตั้งแต่แรกแบบไม่ไม่ไม่ได้ชนิดที่ยัดเยียดให้ buff อะอย่างที่บอกไปแล้วครับว่ายัดเยียด buff เดี๋ยวเขาก็เอาคืนนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยเขาทำมาดีแต่แรกมันก็เฮ้ยน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับอ่ะเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยนะครับน่าจะกลายเป็นตัวที่ผมมองว่า เพชรเอาเป็นเพชรลงไปดีแน่ๆในเชิง damage เพราะว่าเกมใส่ damage เก้า ร้อยเก้าสิบเก้า จุดมาให้นะครับอ่าเป็นไหวพริบไม้นะครับมีค่าพลังเวทโจมตีนะครับพลังเวทโจมตีรวมกับตีกายนะอ่า hyper max น่าจะประมาณสองล้านสามครับถ้าเก้าดาว max ก็ประมาณสามล้านกว่าถือว่าเป็นตัวเลขที่ให้มาค่อนข้างจะสูงนะส่วนพลังชีวิตผมจะไม่ค่อยไอ้นี่นะครับเพราะว่ายืนได้ยืนไม่ได้ว่าว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตำแหน่งยืนสามร้อยหกสิบผมถือว่า ไม่ได้ถึงขั้นไกลมากไม่ได้ดีมากๆตรงที่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่มันหกสิบสามมันช้าและมีผลมากๆครับผมก็เลยมองว่า อ่าทำไมถึงทำแบบมาคัดค้านกันอย่างนี้นะคืออย่างน้อยเนี่ยสามร้อยหกสิบจุดเคลื่อนที่สักแปดสิบก็ได้ครับผมไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาวิเคราะห์เนาะนะครับคือถ้าสมมุติว่าเคลื่อนที่หกสิบสามเนี่ยยืนสักห้าร้อยจุดก็ได้ไหมนะครับมันก็น่าจะดีได้มากกว่านี้นะครับ ส่วนแร่ธาตุเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับเพราะว่าใช้แร่ธาตุค่อนข้างจะน้อยนะครับ skill buff นะครับก็ดูแลวเอฟเฟกต์ buff ขึ้นหัวก็ไม่ได้ไม่ได้ไวนะครับไม่ได้ช้ามาก <laughs> ก็กลางๆนะครับเรียกได้ว่าถือว่าเป็น buff ทั่วๆไปนะครับ ใช้ skill heal เลือดนะครับ skill กว้างสองร้อยหกสิบจุด cooldown skill สิบวินะครับส่วน skill หลักนะครับเป็น damage ทะลุใบลดระยะโจมตีของศัตรูกว้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดอย่างที่บอก comeback ในรอบเกือบหกปีเพราะว่ารอบดีน่า collabo Slayer เนี่ย ประมาณปี หกสามเอาหกสองน่าจะแถวๆนั้นนะครับเรียกได้ว่าแบบหูนานมากนะครับ collabo Slayer เดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่ง Slayer เนี่ยมาพฤษภาคมหกสองโอ้โหเกือบเกือบจะหกปี อ่าโอเคเกือบเกือบจะหกปีประมาณห้าปีกว่าโอ้นานอยู่เหมือนกันนะนะครับเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดมาไม่นับ อ่าโซดานะเพราะว่าต้นฉบับมาจากแชมเปญมันก็เลยทำให้แบบ เฮ้ยน่าจะดีไหมถ้าเกมทำมาหนักมากและแม่นมากแล้วแบบโอ้โดนเหมาก็คงจะโกงอยู่เหมือนกันถ้านะถ้าเกมทำมาแบบนั้นแต่ดูแล้วถ้าร่ายเวทมีอาการแอบช้านิดนึงอ่าเรียกได้ว่าอ่าแอนิเมชันช้าครับซึ่งมันก็จะส่งผลอย่างที่บอกแหละว่ากว่าจะเดินมาตำแหน่งยืนเกมคงคำนวณประมาณนี้แหละเกมน่าจะทำออกมาให้ damage โหดผมคิดว่า damage เกมน่าจะทำออกมาให้โหดพอสมควรครับเขาก็เลยทำออกมาให้มันแบบเคลื่อนที่ค่อนข้างจะช้าแล้วก็ถ้าไล่เวทก็ช้าอยู่เหมือนกันสุดท้ายต้องรอดูการใช้งานจริงครับว่าตรงจุดนี้จะทำให้การใช้งานเนี่ยเฮ้ยมันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่ผมมองว่าลีกทั่วๆไปดีแน่นอนส่วนมันท็อปต้องนานต้องรอดูเนอะถ้ามันโหดจัดชนิดที่ว่าเหมือนพวกแบบบาล็อกบอลมืดที่แบบยิงเปี้ยงยิงหายผมว่าโอเคถ้านึกถึงธาตุไม้อ่าไหวพริบตัวหนึ่ง ผมมองถึงรูเดียสประมาณเดียวกันรูเดียสตอนที่หนักก็หนักมากๆอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นไงจริงๆรูเดียสก็มีการแอบไล่เวทช้าอยู่เหมือนกันนะแต่ตัวนี้ติดติดตรงที่ว่าเคลื่อนที่ช้าช้าจริงเดินกระดึมกระดึมเลยครับ แล้วก็ buff กลุ่มนะครับพลังโจมตีมันก็จะยิ่งหนักขึ้นไปอีกรอดูแล้วกันนะผมว่า น่าจะใช้ประโยชน์ได้ดีในทาง damage เอาเป็นทางนั้นแล้วกัน ส่วนความสามารถ hyper cloning บวกก็แค่เพิ่ม rate ขึ้นมานิดนึงจากเดิมเนี่ยโคลนนิ่งธรรมดา สามสิบ เปอร์นะครับพอเป็น โคลนเพื่อนเวอร์ชันบวกก็ ห้าสิบ เปอร์นะครับซึ่งนะครับไม่โคลนบินกับการบินนะเห็นมีคนแบบว่าบอกว่าพี่แบบนี้ก็ดีดิบินได้ออกมาเยอะไม่โคลนครับโคลนพรรคพวกจะไม่โคลนตัวบินกับตัวการบินครับก็จะโคลนแต่ตัวภาคพื้นตามปกติเลยแล้วก็ไม่ติดความสามารถตัวที่โคลนออกมาจะไม่ติดความสามารถก็อย่างที่บอกว่าจะโคลนตัวที่เน้นใช้ skill หมายความว่าสมมติทีมเราอาจจะแบบว่าใช้แค่มาซิลครับกับไลออสนะครับมันก็จะแบบมาเน้นใช้ skill อย่างเดียวเลยเป็นตัวไม่ไม่ได้เด่นความสามารถใช่ไหมก็เอามาติดอย่างเดียวเลยนะครับส่วนออกมาแล้วในความสามารถเก้าดาวสมมติว่ามีต่อต้านหยุดห้าวินาที อืมไม่แน่ใจต้องลองดูเพราะว่ามันเป็นตัวที่โคลนออกมานะเพราะว่าเราจะไม่เห็นการแสดงผลตัวที่โคลนออกมานะครับแต่ว่าจะติดพีชีพได้ผมว่าก็น่าจะติดอ่าคิดว่านะเพราะว่ามันเป็นความสามารถเก้าดาวแยกออกมาอ่ะฉะนั้นเนี่ยมาซิลก็เลยกลายเป็นตัวที่แบบเฮ้ยก็น่าจะได้อยู่นะลีกสูงไม่สนเราเอาทีมเราเองแล้วกันว่าแบบได้มาช่วยทำ damage ยิงหายิงเกลี้ยงน่าจะโอเคไหมนะครับส่วนไลออสครับเป็นพลังน้ำเห็นธาตุน้ำก็ยีนิดนึงแต่บางรอบน้ำก็ทำมาเก่งก็มีอยู่เหมือนกันนะนะครับในส่วนของพลังชีวิตเนี่ยก็ให้มาประมาณนึงนะ hyper max สิบเอ็ดล้านนะครับเก้าดาว max สิบเจ็ดล้านพอจะได้อยู่นะครับตำแหน่งยืนเขาก็แปลกๆนิดนึงนะครับจุดร้อยสิบไม่ค่อยเห็นคือส่วนใหญ่ร้อยก็ร้อยไปเลยหรือไม่ก็ร้อยยี่สิบขึ้นไปครับก็เลยไม่แน่ใจว่าความถึกจะดีไหมเพราะว่าถ้าเป็นตัว tank support ส่วนใหญ่จะแบบทำมาไม่ถึกอันนี้ตำแหน่งมันกักมากครับก็เลยต้องรอทดสอบนะครับ อ่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แร่ธาตุ ไม่ได้สูงมากนักอ่าถือว่าโอเคนะครับ damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจมาทำ damage นะครับ skill นี้กลายเป็น skill ที่ เป็นน้องๆบาวมายากลเหมือนกันนะครับก็คือ damage ทะลุกระเด็นครับแต่ว่า skill กว้างแค่สามร้อยจุด จะข้ามไหมจะมาเหมือนคุณกินไหมที่แบบว่าเฮ้ยทำออกมาแล้วแบบเฮ้ยมีความลึกพิเศษหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอ่าต้องรอดูครับต้องรอดูว่าจะได้อะไรพิเศษไหมแต่ cooldown skill สี่วินะครับถ้ามันแม่นมากๆบวกมีเกียร์โดนเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันก็น่าจะช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่านะส่วน skill buff ก็น่าจะ buff หน้าป้อมนะครับถือว่าเป็น buff พื้นฐานที่ดีนะอ่าอมตะวิ่งไวหลบ skill ครับ buff กว้างสามร้อยยี่สิบจุด cooldown skill เก้าวิอ่ะก็จะมีความสนใจที่ skill หนึ่งนั่นแหละนะที่อ่าสนามศักดิ์สิทธิ์ ยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นว่าถ้าได้เวทไวไหมถ้าไวก็ก็ถือว่าเป็นตัวป่วนได้อยู่เหมือนกันอ่านะแต่อย่างที่บอก combo เนาะ ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็ตัวไหนที่มันคือ combo เนี่ยอาจจะแบ่งเป็น combo สัก อ่าหกตัวเจ็ดตัวก็ได้ที่เหลือก็ไปเป็นตำแหน่งอื่นๆมันก็สามารถได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะซึ่งก็เป็นโคลนบวกเช่นเดียวกันนะครับก็จะติด ห้าสิบ เปอร์คือถ้าเกิดเกมอวยอ่ะตอนสมัยที่เป็นโคลนธรรมดาสมัยเกมอวยมากๆใครเล่นในยุคนั้นที่ออกมาใหม่ๆโอ้ยปล่อยหนึ่งตัวออกมาเป็นสี่ตัวเลยนะครับเพราะว่าปล่อยหนึ่งตัวปุ๊บเนี่ย อ่าอ๋ออ๋อไม่ใช่ดิมันต้องมีโคลนตัวเองอันนี้ไม่มีโคลนตัวเองก็จะไม่ใช่หนึ่งออกสี่อ่าจะเป็นแบบหนึ่งออกสองเพราะว่าจะเป็นโคลนเพื่อนออกมานะครับตอนแรกผมนึกว่าโคลนบวกจะเป็นแบบหนึ่งปล่อยสองอะไรประมาณนี้อ่ะ โอเคนะครับก็โคลนเพื่อนออกมาก็ไปเน้นใช้ skill อ่ะก็กลายเป็นว่าตัวคุเทพนะมาซิลกับไลออสก็จะใช้คำว่ากากเลยก็ไม่ได้อย่างที่บอกว่ามันก็ดีพื้นฐานแล้วพอเกมแอบใส่อะไรมาแบบนี้ต้องรอดูของจริงต้องรอดูการใช้งานจริงว่าดีแค่ไหนบน top ไม่สามารถการันตีได้นะ แต่คิดว่าตัว ไลออสไม่น่าเบียดได้เต็มที่น่าจะเป็นตัวนี้ในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริงๆก็คืออ่าใบโกงโกงเพราะว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดนะอย่าลืมครับว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดถ้ามันแม่นมากๆอ่าใส่เกียร์โดนแน่นอนครับใบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุด มีผลอยู่เหมือนกันนะผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยบน top ตำนานน่าจะมีการมาลองใช้ส่วนจะใช้แล้วดีติดนานไหมต้องรอดูเพราะอย่างที่บอกว่าตำแหน่ง Ranger ที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องมี combo เขาก็ใช้กันอยู่ฉะนั้นตัวนี้ต้องรอลุ้นนะครับว่าสุดท้ายเฮ้ยจะโอเคไหมครับส่วนตัวรองไม่มีอะไรมากนะครับ อาชิวซัก skill หนึ่งนะครับอ่าสามร้อยสามสิบจุด cooldown skill สิบสองวินะครับ skill สองครับสามร้อยยี่สิบจุด cooldown skill ก็วิปกติเลยครับเช่นเดียวกันกับตัวแจกฟรีนะครับอ่าตัวนี้ผมว่าน่าจะถึกมากๆนะครับแต่ว่า <laughs> คือดูแล้วมันก็จะแบบเอ้ยเอาไปใช้งานในแง่ไหนนะคือตัวที่แบบว่าแร่มันแบกขนาดนี้ส่วนใหญ่เกมจะให้ ตัวเลขมาดีนะครับเพราะว่าพลังชีวิตนะครับ hyper max สิบห้าล้านนะครับแล้วก็เก้าดาว max ยี่สิบสองล้านแต่เอามาถึงอย่างเดียวผมว่ามันก็ไม่ได้ครับไม่มีทะลุนะครับ มีสะท้อนอาจจะดูเฉยๆแล้วก็แรกก็แบกก็กลายเป็นตัวที่เอามาเน้นสะสมประมาณนั้นส่วนเกมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าใครที่ต้องการอัปเกรดธาตุในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่มี อัปเกรดธาตุเลยสักชิ้นหนึ่งมีบอสมืดอยู่นะครับ option เปลี่ยนไม่ได้ครับไม่มีในค่ายเปลี่ยนเบื้องต้นไปดูทางด้านขวาก่อนก็ได้นะครับว่ามันมี list รายการที่ให้เปลี่ยนหรือเปล่าเราต้องไปดูอย่างนี้คือเวลาดูเกียร์นะครับเราต้องดูว่า เกียร์ชิ้นนั้นเนี่ยบางทีค่ามันแบบพิเศษนะครับสมมตินะเราจะสลับ option ครับเราไปดูทางด้านขวาก่อนอันนี้คือเขาบอกว่าไม่มีอัปเกรดธาตุไม่มีแม่นยำธาตุไม่มีลดแร่ให้เปลี่ยนนะก็คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนปุ๊บหายปั๊บนะครับในกรณีที่เปิดได้เกียร์อาวุธมืดนะครับอ่ะฉะนั้นเบื้องต้นประมาณนี้อ่ะดีขึ้นมานิดนึงไหมมาคอมเมนต์บอกกันได้ต้องต้องใช้ต้องใช้ผมบอกก่อนเบื้องต้นมันต้องใช้นะครับบวกเกียร์บวกอะไรนะถ้าเกียร์ไม่ดีนู่นนี่นั่นผมว่าเบื้องต้นก็อาจจะแบบว่า ง่อยได้เหมือนเดิมไหม อ่ะเปิดกาชากัน อ่ะแน่นอนครับมาซิลตัวเดียวที่อยากได้ครับอ่ะส่วนตัวไลออสโอเคนะครับอ่ะส่วนใครจะส่งรีวิวก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะคงเป็นสักไม่อาทิตย์ก็จันทร์แล้วกันนะนะครับตัวรีวิวนะครับ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ พี วี พี กันไปก่อนเพราะว่าเวลาผมทดสอบแบบบางทีอ่าไปตั้ง Ranger ตัวเดียวไปตี พี วี พี แพ้นะครับเผื่อเดี๋ยวคนอยากเขาอยากจะทำ สถิติลีกหรือจะขึ้นลีกสูงอ่ะก็ค่อย ไปรีวิวกันสักวันจันทร์แล้วกันอ่ะส่งให้รีวิวได้นะครับเบื้องต้นเอา Hyper Max ก่อนคู่เทพ อ่ะซึ่งเดี๋ยวผมเปิดของผมก่อนนะถ้าผมเปิดของผมได้ก็คงจะขอรีวิวของตัวเองดีกว่าจะได้ดูกันชัดๆนะว่าแบบสุดท้ายใช้ดีหรือไม่ดีอะไรไงครับ อ่ะแบ่งเปิดนิดนึงเดี๋ยวเพิ่มในสี่ทุ่มมาลุ้นกันเพราะว่าพอเป็นแบบนี้ปุ๊บแบบเป็นไปอย่างที่คิดอยู่เหมือนกันแหละนะครับว่า เกมคงไม่ให้มันกากไปซะทีเดียวเพราะคงโดนด่ามาเยอะนะครับเลื่อนเปิดก็โดนด่าโดนก็โดนด่านี่ก็โดนด่านะครับ อ่านะครับ อาจจะมาให้สักตัวไหมเห็นคนอื่นเขาเปิดได้กันบ้างแล้วนะครับทั้งไลออสทั้งตัวของมาซิล เออ ให้หน่อยเพื่อน สักตัว ปั้นนะปั้นนะ ไอ ดี สามนะ อ่าเดี๋ยวมันจะนึกว่าแบบไม่ปั้นหรอก ไอ ดี นี้ปั้นแต่แสงมืดแต่ ไอ ดี นี้ไม่ค่อยมีดวงกับโคโลโบเท่าไหร่นะครับมีดวงกับแสงมืดซะมากกว่านะครับอ่ะส่วนใครมองว่าไม่ดีเก่งไม่พอเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็กากไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส อะไรที่เราคิดว่ามันดีสำหรับทีมเราก็ใช้อันนี้ผมถือว่ายินดีด้วยคุณถือว่าอ่ะได้ของที่ต้องการโคโลโบที่ชอบนะครับแต่ถ้าคุณมองว่ามันไม่ดีสำหรับทีมแสดงว่าทีมคุณอาจจะเจ๋งมากๆจริงๆนะครับจนทำให้ Ranger พวกนี้เข้ามาเบียดทีมไม่ได้อ่าบางคนคือแบบว่าบทเขาอยากจะอยากจะรังเกียจอะท็อปตำนานใช้ก็ยังบอกว่ากากอย่างนี้ก็มีอันนี้แล้วแต่เราไม่ได้ซีเรียสคิดเห็นยังไงก็ได้ครับคุณก็ใช้แบบนั้นไปอ่าเพราะว่าบางบางทีมันมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับว่าทีมเดิมดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนตัวใหม่มาไม่ได้ดีจริงไม่ได้เบียดจริง ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไม่ได้ซีเรียสครับก็ได้เก็บนะได้เก็บยาวนะในมุมของคนที่แบบเกียร์ก็ไม่ชอบ Ranger ไม่ชอบก็ได้เก็บยาวเลยครับทั้งอ่ากุมภาส่วนมีนาก็จะไปลุ้นแค่ตรงแสงมืดใหม่นะครับว่ามันจะมาโหดแค่ไหนคือเกมอวยบอสมืดมากๆอ่ะจนไม่รู้ว่าแสงมืดใหม่มา <laughs> จะดีไหมนะอ่าหรือไม่ก็แบบโอ้ยยาวๆไปเลยจนโคโลโบเมษายนอ่ะก็ค่อยว่ากัน นะครับ ไม่ออกด้วยเข้าเกมมาเป็น อ๋อผมเข้าเกมมาเป็นชิวซักเก้าดาวนี่หว่าดูผิดอีกแล้วกะจะเข้ามาเป็นไลออสเก้าดาวอ่ะยังจับสูตรไม่ได้ โอเคพักไว้ก่อนอ่ะขอเปิดเกียร์สักหนึ่งรอบ ย่อนนับย่อนครับ ไปดูสิมาไหม สักหน่อยดิหรือจะซักกัมบอ <laughs> เออถุงมืออีกแล้ว มันยุคไหนแล้วเนี่ยเอาเกียร์ดีไหมหน่อยดิ หน่อยดิ โอ้ จบ น่าเกลียดนะเกลือจ้ะอ่ะเดี๋ยวเราสี่ทุ่มเดี๋ยวสี่ทุ่มว่ากันนะครับ อ่านะครับอ่ะโอเคนะครับเห็นข้อมูล Ranger แล้วคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้มันก็อย่างที่บอกไม่ได้แบบ แย่จนน่าเกลียดนะครับอย่างเนี้ยไหวพริบไม้แต่อันนี้เขามี combo ไงมันก็เลยมีความแตกต่างกันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับตัวนี้ก็ยิงหนักนะตัวนี้ค่อนข้างจะยิงหนักอยู่เหมือนกันครับสำหรับตัวของอ่ารูเดียสนะครับส่วนตัวของมาซิลผมคิดว่าน่าจะยิงหนักอยู่เหมือนกันอ่าตัว รูเดียสรอบสองนะครับก็ไล่ไว้ช้าอันนี้ก็ไล่ไว้ช้าแต่มันได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดมาแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ความหนักหน่วงมากๆแล้วมันพ่วงด้วย skill ใบเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน นะครับมี skill ใบเหมือนกันอ่าก็จะเข้ากับเกียร์นะมีเกียร์อ่าอาวุธนะครับที่เข้ากับเขาด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูทีนึงนะครับส่วน เจ็ดดาวเดี๋ยวขอดูเกียร์เผื่อคนตัดสินใจจะเปิดเกียร์นะครับ อ่าเนี่ยชิ้นนี้นะครับแอมโบเซียถือว่าดีพลังโจมตีเดิมโดนแน่นอนปล่อยตัวไวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเอาไปใส่ดูเดียสก็ได้ไปใส่ตัวอื่นก็ได้ครับแต่ถ้ามีดูเดียสยังใช้ combo หยุดห้านะครับก็ยังโหดอยู่นะครับหรือจะใส่ตัวมาซิลก็โอเคนะครับ อ่านะครับส่วนช่องตกแต่งเจ็ดดาวนะครับก็ ไม่รู้พูดไงนะคือทำไม้มันสั้นเนี่ยก็ยังดีนะครับอย่างน้อยนะให้มาซิลเป็นอัปเกรดธาตุเผื่อบางคนไม่มีนะอันนี้ก็อาจจะต้องแบบสมมติจะเอาอัปเกรดธาตุนะครับก็ผ้าพันคอไปใส่ธาตุน้ำครับ อีกทีนึงไปใส่ธาตุไฟอ่ะเอาตามนั้นแล้วกันคืออย่างที่บอกว่ารอบนี้มันกักไปหมดเลยอ่ะมันจะดีก็เหมือนดีแย่ก็ไม่ได้แย่ครับก็มีข้อดีข้อเสียแล้วกันอ่ะคิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้อ่ะอยากเปิดครับเดี๋ยวอ่าแพ็กเกจพิเศษนะครับยังไม่รู้เป็นตัวละครอะไรจะเป็นไลออสหรือว่าจะเป็นตัวของมาซิลนะครับเดี๋ยววันที่เจ็ดก็รู้กันนะครับในสองแพ็คนะครับถ้าดีก็ซื้อครับไม่ดีก็ไม่ซื้อเพราะว่าราคาก็อาจจะไม่ได้แรงมีโปรไฟล์โคโบอ่ะบางคนอาจจะเบื่ออาจจะเปลี่ยนนะครับก็ไปจัดกันได้ครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับเจ้น้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยเปลี่ยนรวดเร็วนะครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เติมเกมมากกว่าห้าปีนะครับปลอดภัยไว้ใจได้ครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมี iOS ทางร้านบริการกดพักให้ได้สำหรับ Android ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android สามารถจัดได้เองเลยนะครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง ยู จี Phone นะครับใครมีหลายดีเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอครับทำได้หลายเกมนะสอบถามร้านค้าเลยนะครับจะเติมเกมหรือใช้บริการโปรแกรมจำลองครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับจะนำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วอ่ะใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปกันครับสวัสดีครับ